สามกรัมยี่สิบบาท เลือกได้ร่วมได้นะครับ ผักกำละสิบบาทสามกรัมยี่สิบบาท สามกรัมยี่สิบบาท เลือกได้ร่วมได้นะครับ ผักกำละสิบบาทสามกรัมยี่สิบบาทยี่สิบบาท
อืมปลาค่อเด้อ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับโอ้มะขามเนาะบัดนี้เนาะ เออมะขามช่อชมพูแปดสิบบาท นี่หอมแดงก็มีนะครับนี่ห้าสิบบาท อืม โอ้ยอาหาร บ้านเฮาโอ้ผักหวาน กองเท่าไหร่ครับผักหวาน
ห้าสิบบาทค่ะ
กองละห้าสิบบาทเด้อครับผักหวาน
สี่สิบค่ะอันนี้ ค่ะปอกให้แล้วค่ะ
นี่ จีซอนเนาะ
หอยขัว
หอยขัวก็มีด้วย
อืมโอ้หอยขวน กองเท่าไหร่ครับจีซอน
ห้าสิบบาทค่ะ
กองละห้าสิบบาทป๊าดทั้งหลายเนาะ
หลายค่ะหลายค่ะ
เดี๋ยวสิ อันนี้ให้
ยังครับนี่
นี่
โอ้นี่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 
ห้าสิบบาท
โอ้ห้าสิบบาทพูนะ
เออ
หลายแท้
ลงเฟซให้เขาเนี่ย
อ่ะ
สดสดอ่า
สดว้ากุ้งใหญ่ซ้ำเนาะอันนี้
กุ้งคู่สอนอยู่
อืม
เอ
คู่
อ อันนี้แหละพอกิน
อืม
นี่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 
คักคักนี่
นี่นี่นี่มึงแน่
มองไงยังเต้นอยู่
เออมึงแน่มึงแน่โอ้ยพอกินตัวนี้นะ
สดสด อืม โอ้คักคัก มกเท่าไหร่ก็ครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทพูนะ
อืมพอกินนะ
ตั้งหลาย
ดีกว่ากินเหนียวเด้อแข็งในลิ้นซ้ำนะ
อืม นี่เลย
ไม่ยังอันนี้
แกงใส่กันแซ่บค่ะ
เทาเด้อนี่เทา
อาหารบ้านๆขาวกับหนูตัดตีนออกจากหน่อยแล้วหนูก็
อืมอาหารบ้านๆเฮากิโลนี่ ไข่มดแดงกองเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาท อ่าสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ ตั้งร้านเหมือนเดิมนะครับเนาะ อ๋อ นวดข้าวจี่ อืม
หมดหลังเขามานะ มันหลังเขามาเจาะจิ้งหรีดเด้เนี่ย
อื ม